เก็บรายละเอียดให้ดีๆครูดูแล้ว มันไม่เห็น ครบเหมือน เมื่อคืนเลย บอยด้วยหายไปหลายท่าหลายจังหวะจังหวะแห่ๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
จังหวะแบบมีเท้ามีนิ้วมีเล็บอะไรเงี้ย ถ้าคิวดีเพลงนี้มันจะดี โด่งน้องแบบรู้สึกกับเขาจริงๆอ่ะไม่งั้นเหมือนเราคอยชงให้เขาตบอย่างเดียว ความจริงมันต้องรับส่งแล้วมันต้องได้แชร์เท่าๆกันเพราะว่าต่างคนก็สลับกันร้องต่างคนก็สลับกันเล่น
ครับ
เพียงแต่ว่าต่าง character ว่าเราเป็นอาจารย์เขาเป็นอาตี๋อะไรเงี้ย ตอนนี้มันเหมือนแบบว่าชงให้เขาเล่นอย่างเดียวไงแล้วเราไม่ได้เก็บมาเล่นบ้างเลยอะไรเงี้ย
Your life
เวลาเล่นนี่มีหลุดยิ้มด้วยครับ มันตลกกันเองอะครับ
เนี่ยแล้วคนอื่นเขาจะไม่ตลกด้วยไง
ครับ
เขาเรียกว่าฮาใน
ตลกกันเอง
ไม่ฮานอกข้างนอก
หาจากภายใน
ฮากันเองอ่ะ
มันสวยจากข้างใน หาจากภายใน
ขอบคุณค่ะ
หาไหม
นอนน้อย
นี่เนี่ยคิดจากภายใน หาหน่อย
เฮ้ย
พอแล้วเกลียดแก้แล้ว
พอ พอนั้นพอแล้ว
ขอให้เป็นช่วงรับประทานอาหารที่สงบสุข ไม่ต้องระแวงมุกด้วย
ก็ระวังเจ็ดนะเนี่ย
ผมเหนื่อยถ้าอยู่นอกบ้านจะเป็นอีกคำหนึ่ง
ระวังอะไรนะ
ระวังเจ็ดนะครับ
หก เห็นไหม มันก็อดที่ต้องให้เกียรติศิลปินไม่ได้ ถ้าไม่ให้ความร่วมมือมันก็แบบ
ขอบคุณครับคุณรักครับ
ทำลายกันเกินไป
ขอบคุณครับ
ต่อวันเล่นถึง8ถึง9เลย เมื่อไหร่จะหยุดเนี่ย
อืม
อะไรอย่างนี้
อร่อยมาก ใจร้ายนะครับ
เธอใจร้ายมอง
เมื่อคืนนอนดึกนะ
นึกเหรอ
เสียงก็ไม่ดียังจะนอนดึกอีก
มัวเลยเพ้อเจ้อเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ แทนที่ซ้อมร้องเอา
แต่ครูรู้
ซาร่าใจเย็นลูก
มาเลยไม่ไหวแล้ว
แต่ถ้าได้ดูเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาขอแล้วค่ะอีกแป๊บเดียวเอง คุณรักรู้ได้ไงคะ
เอ้า
หนังสือพิมพ์ก็ลงพาดหัว สองสาวเมาส์สนั่น เพ้อเจ้อเรื่องผู้ชายถึงดึก
โอ้
ฟังดูแย่ครับคุณ ผมว่ามันไม่คงไม่แย่ขนาดนั้นแล้วมั้งครับ
อาจจะยิ่งกว่านั้นก็ได้นะ ไหนอุตส่าห์อยู่ห้องไว้เราก็นึกว่าจะซ้อมร้องซ้อมอะไร
เอาเปล่า
เปล่า
นั่นผมว่านั่งเล่นเกม
เกมสนุกเร้าใจเหลือเกิน
เกมกระดาษครับ เห็นนั่ง
เอ็ม คือครูพูดให้สำนึกผิดได้
แล้วพาดพิงใครไว้เนี่ยเดี๋ยวเจอกันนะ
ไม่ได้ด้วยเหรอคะ ไม่ได้ว่าใครเลยนะมีแต่ชม
ไม่ได้ว่า เขาต้องปลื้มแน่ๆผมว่าตอนนี้หลายๆคนที่มินพูดชื่อมากำลัง เตรียมอุปสมบท
ทำไมนะ
บวชเลยเหรอครับ
มันเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
หนีโลกไง หนีโลก ไปบวชดีกว่า
ก็ต้องบวชเลย
เร็วนะเนี่ย
คอยดู รัก
8 9 10หรือ3 วีก็เราก็ไม่ได้เจออีกแล้วโหก็ไม่น่าเลย
เฮ้ย
คิดถึงใครมั่งอะก็ นอกจากตูน
สังหารชา
เงียบไปเลยนะแบบบ้านเงียบไปแบบ โหแล้วอีก2 วีคเหลือ6เหลือ5ครูก็สอนไม่มันแล้วอะมันหวงเหวงอะ
มีแต่เด็กเรียบร้อยอ่ะ
โอ้โห
พูดเล่นเพื่อน
ดีเลย
เพียง ลึกลึกลึก ลึกลึก
จะตั้งใจรอดูเพลงนี้เลย
พวกเราคิดว่าจะเปิดมุกกันด้วยก่อนมาเล่น แนะนำตัวละคร สวัสดีท่านผู้ชม ครูว่าเป็นไงครับ หรือว่าจะขึ้นมาแล้วใส่เลย
ครูว่าไม่ต้อง intro ก็ได้เพราะเพลงเขาก็เล่าหมดเลย ผมอาจารย์เพลินอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้ความต้องการอะไรเงี้ย มัน ถ้าเกิดเราเปิดแล้วมันเปิดแล้วสวยแล้วมันบิวเข้าได้ก็ดีแต่ถ้ามันเปิดแล้วฝืดปุ๊บคนมันก็จะแบบอะไรของแกเนี่ย
แต่เขาเปิดตลกอยู่นะ
โอ้โหเลยพอไอ้มุกไอ้หัวโขกอะพี่
หัวโขกกันนะ
ผมว่าชาวบ้านเขาเห็นจนเอียแล้วล่ะ
จริงเหรอมันตลกออก
แล้วว่าเอาจริงแบบว่าโด่งบ้าพลังโขกไปเต็มแรงบอยลืม
ผมเลือดหัวติดจริง
เลือด
เนื้อ
เลือดซิบเลยทีเดียว
เลือดสาด
ไม่แต่วันแรกตอนเรา
หน้ามืดล่วงลงไปกอง
เดี๋ยวเสียบ ตึกแรง
บ้าพลัง
พอถึงมันแสดงจริงเนี่ยพลังมันมา
บอยว่าเหลือครึ่งเพลงดีกว่าเพราะครึ่งเพลงเนี่ยมันประหยัดเนื้อ ไปเรื่อยแล้วนี้
อยากได้อารมณ์ต้องใช้เสียงจริง
พี่ต้าเป็นอาตีแล้ว ได้เข็มจริงเลยทีเดียว
เดี๋ยวเราเล่นละครกันดีกว่า จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฝึกที่จะต้องถูกกำกับการแสดงบ้าง
ละครแล้วครับ
เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปในคลาส
ละครตลกหรือเปล่าครับ
แต่งงาน
หน้าอย่างครูคงจะเป็นละครประวัติศาสตร์ หรือเศร้า เคล้าน้ำตาโศกนาฏกรรม
คุณเล่าไม่สนใจมันให้พวกผมเล่นดราม่าบ้างเหรอครับ หน้าผม
ขอคิดขอไตร่ตรองดูก่อนนะ
เป็นอาม่าไปเลย
พูดทำไม
โย
หน้าผมมองจังหวะที่เชื่อฝันขนาดนี้รักไม่ดีเลย
โอ้ยเป็นฝันร้ายแน่ๆก็ ไอ้รูปหล่อ
เหมือนจะบอกว่าพูดเพื่ออะไรเงี้ย เพื่อ
ดูตุ้ยเลย
ค่ะพูดเพื่อเติมเต็มค่ะ
ช่างเหมือนสุภาพบุรุษ เห็นไหมโอ้
ชอบกูรักมากเลย
ต้อง
รักไม่ให้เราพูดคนเดียวเลย
ต้องเล่นดราม่า
ให้เกียรติศิลปินตลอดเวลา
ปกติหนูเล่นนี้หนูจะอยู่คนเดียวแล้วจบแค่นั้น
หมอผู้รัก
แล้วทุกคนก็เงียบๆไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อย่าไปสนใจมัน
ได้ยินแต่เสียงแอร์ดังฮึม
อะไรดีใจมาก
ยิงมุกไปแบบฮากริบ
คือ
ห้ากริบ
ฮากริบฮากริบ
โอเว่นฮากริบ
พูดเพื่อ
ฮากรีฟครับ
ขอบใจบอยนะ ให้เกียรติศิลปิน
ให้เกียรติศิลปินครับ
ให้เกียรติ
มาบอก
ไม่กิน
ขอโทษ
พี่โด่งต้องอาบน้ำอีกเปล่าหรือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
แจม ต้องชื่นชมนะวีคนี้ปรับตัวดีขึ้น
กินไปนิดเดียวเองกลางวันก็กินนิดเดียว
เราก็มากินเย็น บอยอ่ะหรือมันกินกุ้งอ่ะ ข้าวมันกุ้งเนี่ยหรือมานั่งรวมกันตรงนี้ดีกว่าเนี่ยเก้าอี้มารวมกันตรงนี้
เอาฝั่งนี้หมดแล้ว
ฝั่งนี้มาหมดแล้ว
ไม่ได้ว่ารักเลยหรอกกุ้งจะไล่มากินแล้วกัน กูว่าจะได้กินด้วยไง นี่มา
เอ้าไปขโมยเก้าอี้กู เฮ้ยรับดิเดี๋ยวเครื่องให้จานเลย
บอยกินข้าวเยอะๆนะบอย
ครับผม กินเบียร์ทุกวันครับครู
เดี๋ยวต้องแสดงละครอีกนะ
หนูเหรอ หนูยังควบคุมแคลอรี่อยู่ป่ะ
แล้วผมนะครับ
อือหือ
ฮะ ถามอะไรฆ่าตัวเองเนี่ยงั้นจะตลกเหรอ
ถาม ไหม
ตอนนี้เท่ากับว่าทุกคน
เอา จะนั่งสองตัว
พบกับรสชาติของ การยืนปากเหวและอากาศดีนะก็
อ๋อ
อากาศดีครับเย็นดี
ตุ้ยก็เคยยืนแล้วด้วยความรู้สึกว่าแบบจะไปนะ เสมอภาคกันแล้วนะเท่าเทียมกัน
ไม่หรอกกู
ก็ลงมันเยอะ
สามครั้งติดบวกกับอีกหนึ่งครั้งหนูเยอะสุดใน
ดูหลายหนนะ
AF ยังคะ
ไอ้ข้าวคะแนนสูงอะไม่นับนะไม่นับ
ตกลงมันคะแนนสูงเหรอหนูรู้สึกมันต่ำนะ
คะแนนสูงดิที่เป็นตุ้ยต้า
อืมคุยตัง
แล้วหนูสามครั้งนี่ โอเคใจชื้น
สามครั้ง ลองสมมุติ
มันไม่เท่ากับเพื่อนหายไป
ลองคิดกันเล่นๆนี่เรามาถึงวีคที่8ใช่ไหม
ครับ เร็วมาก
คนที่โหวตให้เราเนี่ย ประเภทที่หนึ่งสมมติประเภทที่หนึ่งคือ ดูก่อนดูการแสดงเป็นหลัก
อืม
พอร้องเพลงเสร็จปุ๊บค่อยตัดสินใจว่าฉันจะโหวตให้ใครอันนี้ประเภทที่หนึ่งนะ
จิ้มเด็ดมาก
ครับ
อร่อยมาก
สองคือ เขาเชียร์เราอยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าเราจะร้องเพี้ยนร้องห่วยร้องล่มร้องไม่ดีโดนคอมเมนต์ว่ายังไงเขาก็โหวตให้
อืม
คิดว่าตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยแบบหนึ่งหรือแบบสองแบบสมมติแบบสามแบบสามคือดูเอาความบันเทิงแต่ ไม่โหวตอ่ะดูติดตามนู่นนี่อะไรเงี้ย คิดว่าแบบไหนเยอะเยอะที่สุด
ที่โหวตให้เราเหรอ
ณปัจจุบันเนี้ย
ที่โหวต
ไม่ใช่ที่โหวตให้เราคนดูแบบไหนที่เยอะคือหนึ่ง
พวกเรา อ๋อ
ดูการแสดงของเราถ้าคนไหนร้องดีประทับใจก็โหวตให้คนนั้น ตัดสินจากการแสดงไม่ได้ปักใจ
ผมว่ามันรวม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 
ไปทางไหน สองคือ ชอบเราแล้วล่ะไม่ว่าเราจะร้องดีร้องแย่ร้องห่วยร้องเพี้ยนก็โหวตให้อีกเสมอ
หนูว่าส่วนใหญ่
คิดว่าตอนเนี้ย
ผักบุ้งมันไหนวะ
คืออัน
หนึ่งหรือสองเยอะกว่ากัน
ส่วนใหญ่สำหรับหนูคือหนึ่งค่ะ
หนึ่งเหรอ
เพราะว่าเวลาที่หนูรู้สึกเลยว่าหนูทำไม่ดีมันก็จะยืนปากเหวตลอดเลยค่ะแต่
ปลา ปลาอ๋อมีปลา
จริงเหรอ
ครั้งไหนที่พอจะโอเคมันก็จะไม่ต้องยืนค่ะ
ตอนนั้นหนูเป็นคนร้องเพลงดีมาตลอด หนูก็เลยคิดว่า มัน
แบบที่แปดค่ะ
ห้ามไม่เกี่ยวอะไร
ตุ้ยอ่ะ ตุ้ยคิดว่า คะแนนโหวตตัวเนี้ยมันมาจากแบบไหน แบบตัดสินเราจากผลงานหรือว่าตัดสินจากความชื่นชอบส่วนตัวที่อยู่ในบ้าน
ว่าทั้งสองอย่าง
ใช่ทั้งสอง
ทั้งสองอย่าง
อืมทั้งสองอย่างค่ะ
อย่าง
มันจะมี
เพราะ
อืม
ผมว่า
ว่าคนที่รู้จักเรามาก่อนก็มี
อืม
ใช่ค่ะ
และคนที่ไม่รู้จักเราเลยเขาก็คงจะดูอย่างนี้ด้วย
พอดีคน
นึกไม่ออก
แล้วเคยมีความรู้สึกไหมว่าเอ๊ะทำไมวีคนี้เราร้องห่วยแต่ทำไมเพื่อนออกไปยืน เราไม่ต้องยืน
มี
ผมก็รู้สึก
มันก็มีใช่ไหม
รู้สึกมีครับ
วิกวิทเพชรมีได้ชัดเลย
หรือว่าแบบ คนออกไปแบบ
อืม
คนดีที่สุดเลย
มันงงๆครับแบบว่า งงๆอ่ะ
มีสับสนในชีวิต
มันเดายากจับทางลำบากใช่ไหม
เดายาก
ใช่
เดายาก
มันแล้วแต่
ทำ
เพราะฉะนั้นก็
มันเลยทำให้รู้สึกว่าทำได้อย่างเดียวแค่เราทำงานเต็มที่
เดายากจริงๆเดายาก
ทำให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเรา เราไปคิดไปอะไรก็เสียเวลาเปล่า
จะได้ไม่เสียใจ
ถูกต้องที่สุด
เวลาออกไป
คิดไว้แค่นี้ก็แล้วกันว่า มันเป็นเรื่องของการ สู้กันข้างนอกละไม่เกี่ยวกับเรา ใช่ป่ะ แบบว่าใครสนับสนุนใครเขาก็ใส่กันเต็มที่ แต่ว่า เราก็ต้องทำเต็มที่ในหน้าที่ของเรา อย่าไปคิดว่าแบบเฮ้ยเราคะแนนน้อยหมายถึงว่าคนอื่นไม่ค่อยชอบเราเหรอหรือว่าเราทำไม่ดีอยู่นั่นแหละหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องไปคิดละ ทำฝึกให้ซ้อมให้ดีแล้วก็ทำให้เต็มที่อ่ะเพราะว่า เราไม่มีผลอะไรกับตรงนั้นแล้วอ่ะมันเป็นศึกนอกการควบคุมไปแล้ว
สุขถึงครับพี่ครับ
Out of control
แย่
ชีวิตไม่สั้นชีวิตเป็นห่วง
ยิ่งมาคิดเราจะยิ่งบั่นทอนตัวเองเปล่าๆ
ใช่ค่ะครู
แม่นค่ะ
เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเดียวพอ
จริงอาทิตย์ที่แล้วหนูก็งิดหน่อยไปเลยทีเดียวแต่ว่า รู้ว่าถ้ามันขึ้นวันจันทร์อ่ะ
ทั้งนิดทั้งหน่อย
มันต้อง
รวมกันเป็นหน่อยนิด
งีดนิดหน่อยมันก็เลยต้องสู้วันจันทร์ก็เลยหน่อยไปก็ช่วงนั้นน่ะ
นอนเกิดไม่ได้เฮ้ย คุณรัก ครับทอดมันครับ
โอ้ยเกือบไปแล้ว
หนึ่งชิ้น
อุ้ย
เกือบหมดละ
เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่า
คุณครูนี่เป็นอย่างนี้ทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เราจะไม่
ทำไมครับ
อีกอันดีกว่าครับคุณรัก
ค่อยได้กินของจะไม่ค่อยได้กินของดีครับ
พอแล้ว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 ครับพอแล้วครับขอบคุณ
เพราะพวกเรา
ดีแล้วครับ
อุ้ยกินนั่งกินหันไปมองนึกขึ้นได้
เขาจัดมาให้เด็กกินครับ
ไม่แล้วอาศัยจังหวะครูพูดไงแล้วเราก็
ผม อาจารย์เพลิน
ตีมือเนี่ย
ดีจริงๆคือตั้งใจใช่ไหม
ไม่ใช่
เชิญครับเชิญเชิญมาดู
ดีไม่เหลือชิ้นเดียว ได้เอากระเป๋าเอา
แล้วอมเข้าไปในปากแล้วดึงมาใหม่เอ้าครูครับ
วันเราผสมน้ำ
จองจริงเหรอ
อ๋อโอ้โหท่านเพิ่งตื่นไง
เป็นศิษย์ที่กตัญญูรู้คุณมาก
หรือ ไม่ก็แบบว่าเนี้ย
พี่ไม่เพียวเหรอ
ครูไม่กินใช่ไหมครับ
ได้ไหมคะ
ไม่อร่อยกิน บางทีมันหวานเกินไปไงมันต้องผสม แต่น้ำแข็งดิ
ต้องอมมืออุ้ยลืมครับ
แล้วพอเรา
ดึงออกมายังยืดๆเลย
มีล้างน้ำไปด้วย
ยกไปเลยไม่ให้กินเหล้า
ครับ
ลอย
เอาเลยพี่โด่งเอาเลย
ได้ต้องกินด้วยกัน
ได้ดูการ์ตูนสโนไวท์ไหม
โอ้โหพี่โอ
ดูสิ
แอปเปิลเขาตัดแบบนี้ค่ะ
พี่จะมีน้ำใจยิ่งนัก
ไม่ต้องมากพิธี
ต้องใหม่กว่านี้
สั่ง
นิดนึง
ใส่อยู่นะ
ไม่ต้องมากพิธีหรอกกินไปเลย
ทึบเลย
บอยอย่าลืมนะว่าตรงไหนต้อง
ครับ
เจ็บเร็วตรงไหนเจ็บช้าอันแรกๆมันช้าอันที่สองเจ็บเร็ว
ครับ
สามก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นดังขึ้นดังขึ้น
โอเคครับ ทางอาจารย์ถ้ามีน้ำใจจริงๆให้ผมขอหมดนะ
ได้เลยครับ
ท่านจิ้มไปขนาดนั้นแล้วนี่ ท่านยังจะถามอีกเหรอ
จริงครับ
เพลงก็จบยังอ่ะที่สั่ง
ที่แต่งอะครับ
ก็ตั้ง
อ๋อจบแล้วครับ
คอมพลีททั้งเพลงแล้ว
ครับ กูวิ่งให้โจทย์ใหม่มาครับมีเพลงชื่อเพลงคันขอบหัวใจอะครับไปฟังยัง
ได้ฟังยังคะครู
ไม่จะได้ฟังนะครับ
ก็ครับ
ยังไงบ้างครับวิจารณ์บ้างได้ไหมครับ ฟังจากประสบการณ์จริงเลยทีเดียว
อืม
อ๋อ
น่ารักดี
อ๋อ
แต่ยังไม่โดดเด่น
มันมีเพลงโดดเด่นนะ
ปลาทูอีกป่ะ
จำ
ได้ฟังวันไหนวันนี้หรือเปล่า
บังคับไปฟัง
ฟังลอยๆเหมือนอยู่ในร้านอาหารภัตตาคาร
โอเคโอเค
คิดมาก แบทแมนอุลตร้าแมน ไอ้มดแดงแปลงร่าง ซูเปอร์แมนไอ้แมงมุม
ไม่แต่งเอง
ก็คือยอดมนุษย์
ไม่อุตส่าห์มา
ดูช่างกล้าหาญกล้าแกร่งช่างเข้มแข็งไม่กลัวพ้องภัย
โอ้โห
ลองมั่นใจ
ซาร่ามั่นใจเลยนะ
ปล่อยแสงเหาะเหินบินไป
ปล่อยไส้กรอก
แผง
ปล่อยแสงเหาะ
ปล่อยแสงเหาะอ๋อได้ยินว่าปล่อยไส้กรอกเลย
ไปแล้วก็บิน
ขอโทษครับ
เอ๊ะยอดมนุษย์ตัวไหนมันมีไส้กรอกเป็นอาวุธ ปล่อยไส้กรอกแล้วบินไป
เราไม่ได้เรื่องเหลือคน
ขอโทษขอโทษต่อ
ปล่อยแสงเหาะเหินบินไป
เห็นไหมมันใกล้
ใส่กรอก ปล่อยใส่กรอก
ปล่อยใจ
พิทักษ์ความยุติธรรม
โอ้ยร้องไห้
พวกเราทุกคนก็เป็นฮีโร่ตัวจริงกันได้
ตุ้ยจัดมา เดี๋ยวกินด้วย ไม่เปิดดมเฉย กินด้วย
ไม่ต้องเก่งมากไปแค่พวกเราเป็น
บัวลอย
คนดี
โอ้ย
ไม่ต้องเก่งมากมา
ยังไม่จบอีกนะ
ย แต่ขอแค่
ร้องทำไม
อย่างนี้
ใจที่มี
แย่เนี่ยมีการถามว่ายังไม่จบอีกเลย
ทำคุณงามความดี
เล่นอุตส่าห์ร้องต่อ
นี่แหละฮีโร่ ตัวจริงแล้วมันจะไปซ้ำท่อน A1
ดีดีดี
อ๋อมันจะ
พวกเราทุกคน
แกฟังยังไม่จบ
มีไส้กรอก
โอ้ย
ปล่อยไส้กรอก
ก็เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอน้องแต่งเข้าไปเขินเลยดิ
ก็โดดเด่นกว่าเยอะเลย
โอ้ยก็เองก็
พวกเรา
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรเลย
ทุกคนมีไส้กรอก
เจอซาร่าเข้าไปอ่ะพวกเรา
กลายเป็นไม่มีอะไรเลย
ห้าคนมีไส้กรอกเป็นอาวุธ
มันปะ เฮ้ย
ดูยังไงยังไง
เฮ้ยพี่ต้า
เป็นยอดมนุษย์จะดีเหรอพี่ต้า
จะดีนะ เดี๋ยวก็มีอิตาลีอีก
เฮ้ย
เองอีกอ่ะ
เขาห้ามร้องเพลงตอนกินอาหารเย็น
เฮีย
เพราะว่า
เดี๋ยวจะได้เนี่ยคู
ไอ้เรา
่
จับมาวาง
เฮ้ยมันคือบัวลอย
เพราะว่าเพื่อนจะอ้วกยากบัวลอยน้องเพื่อนยากเลย
มันไม่จมนั่นเองมันเป็นบัวลอย
มา
ถูกมาก
ฟังเพลงมันยังเนื้อหาด้วยเนื้อเพลงหรืออะไรหรือว่า
หรือไม่กินด้วยกันดิ นี่ไง
ไม่ใช่กิน
เนื้อเพลง
ไม่เอาน้ำคำ
คำนะ
เบื่อเลย
สองคำ
คือ
นี่ไง
ทำนองกับคำร้องอ่ะ
อ๋อนึกว่าจะกินด้วยกัน โอ้ยคนเดียวเลย
บางทีพอมันไปด้วยกันปุ๊บมันกลืนกันจนมันไม่มีอะไรเด่น
ไม่ช่วยบอกกินพี่โด่งเดี๋ยวไม่อิ่มตักกินเลยดีกว่า
อ๋อ คือเนื้อ
เพลงมันแบบสมมติเพลงมันโรแมนติกแต่เนื้อมันกวนๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีมันถูก ถูกความงามของเมโลดี้มันทำให้คำมันดูไม่มีพลัง
อืม
พูดซะดูเป็นวิชาการมากเลยเนี่ย
ดีดีครับผมอยากฟังไว้เลยเพราะว่า
ความงามของเมโลดี้
จะได้ศึกษาไว้
ชัดไปคำหนึ่งปุ๊บเพลงนี้ขึ้นเลยหยุดไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
หนูก็รู้สึกอย่างนั้น
ช้อนยังไงมันไม่ได้หรอก
เพราะว่าอย่างที่คุณครูเขาบอกว่าแบบว่า มันควรจะมีคำอะไรที่แบบว่า โดนใจมากกว่านี้ ใช่มีส่วนมากๆคำบางคำมันใช้แบบว่าเพลงไหนก็ใช้เพลงคำนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วประดิษฐ์คำใหม่นะ แต่มันก็ยากนะที่ประดิษฐ์มาให้มันกลมกลืนกันนะ มันงั้นก็จะโดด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 
ทำไมนั่ง
พี่ต้องอะไรเกี่ยวกับคันคันเนี่ย จะช่วยเกาง่ามใจเธอ
อะไรนะพี่น้องอะไร
งามใจฟังดู
คันเนี่ย
อะไรคันคันนะ
ก็ต้องเกี่ยวกับคันคัน
เก่างามใจ
เกาง่ามใจเธอ
โอ้แมน
ไม่ คันนี้พี่โด่งต้องแต่ง
นี่พี่โด่งให้พี่โด่งแต่งคันงามใจเนี่ย
คันงามใจ
ขอเป็นง่ามขาเลยนะ
อุบาท
หัวใจไม่เคยอาบน้
นี่ ครูคนนี้ดูแลเรื่องจริยธรรมอยู่นะเว้ยนี่ ต่อหน้าต่อตา ไม่ได้ดูผ่านจอ
แล้วเมื่อคืนแล้วเมื่อวานที่ห้องไว้เหรอคุณรัก
ทำไมคะ
ำผิดจริยธรรม
งั้นดูผ่านทีวี
ใครบ้างเน้นบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
คุณรักอะ
ผม
เฮ้ยผมต้องรักษาความลับว่ะ
ถอยห่างไปนิด โหงงเลย
จุดประสงค์ของผมคือผม
ที่หลงพ่อคือ ครับ
บอย
ไม่ครับคือผมอยากจะให้แบบว่า ให้คำที่แบบว่าชาวบ้านจะคิดว่ามันเสียวให้มันดูแบบว่าโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยด้วย
นั่นแหละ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 
บางทีก็อย่าไปคิดเยอะ
ใช่
ไปคิดแทนคนอื่นมากมันก็กักอ่ะ เอาแบบว่ารู้สึกก่อน
พี่รอ
ตั้งแต่เนื้อเอ็นมันรู้สึกแต่พอแบบว่าเข้าฮุกปุ๊บมันเริ่มแบบว่า จะใช้อะไรทำอะไรดีแล้วอย่างเงี้ยครับ
หรือไม่รู้เรื่องเลย
บางทีแบบคิดเยอะมันไม่ออก คิดน้อยแล้วเขาไปแก้ได้ แต่อย่างน้อยให้มันมีโครงให้มันเห็นทางก่อน บางทีมันคิดเยอะมันก็วนเวียนอยู่ในนี้มันไม่ออกมา
อุ้ย
เต๋ขอแก้ว
จัดไปครับ
แก้ว
เอา
แจ็คมวยมาจัดไป
เก๊กฮวย
อย่างตัวเมโลดี้นะครับผมต้องเปลี่ยนไหมครับ
ไม่ต้องหรอกมันเพราะดีมันเพราะดี
จอกเลย
อร่อยดีนะเปลี่ยนการร้องเปลี่ยนวิธีการร้องเปลี่ยนอะไรนี้ดีกว่า
ครับ
แต่เมโลดี้มันเป็นทางของเราอะ
พี่ว่า
นะ
ถ้าให้ดีเปลี่ยนคนร้องดีกว่าก็
เปลี่ยนตัวไปเลย
ต้องลองเอาพี่โด่งมาร้องดูนะครับ
ลงเป็นกระดาษมาก่อน
ฟันลง
แล้วก็เข้าใจเรื่องการแสดงยัง acting คืออะไร
มันคัน
แสดงความรู้สึก
คันตรงหลังคา ทำไมได้ซักกางเกงใน
อย่างหนึ่ง
ผมโดน
เออกางเกงในใส่ตะข่ายเห็นยังพี่เขาซักวันนี้นะ
ความคิดผมนะ เมื่อก่อนคิดว่ามันเป็นการ
กางเกงในเช้า
เฟกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปซักอ่ะเอาใส่ตะข่ายไว้นะ
แต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มเข้าใจว่ามัน
เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช้นะ
เหมือนเป็นศิลปะอย่างหนึ่งด้วยเปล่า
นี่เลยน้ำเด็กมวยล้างห้องน้ำ
ด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอามาดู
ล้างชักโครก
จริงๆทุกคนเราอ่ะเรามีความเป็นนักแสดงอยู่แล้ว เพราะชีวิตเราแสดงมาตั้งแต่เด็กแล้ว ฮะ เราก็เคยแบบ ไปเล่นกับหมากับแมวที่เราไม่ชอบแต่เราเล่นให้คนอื่นดูอะไรเงี้ยแบบผู้หญิงที่เราปลื้มอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไปเล่นเคยทำไหมเคย
ทำติ
หลอกพ่อหลอกแม่ไหมว่าป่วยไม่สบายไม่อยากไปโรงเรียนใช่ไหม บางทีเขาก็เชื่อเพราะว่าเรา acting ดีไง
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งพอเรามาเข้ามาในห้องเรียนบางทีเราฟังครูสอนเราไม่รู้เรื่องเราก็ทำหน้ารู้เรื่องนี่คุณก็แสดงเราก็แบบว่าอย่ามาเรียกถามนะแต่แบบหน้าแบบ หรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านอะคาเดมี่อย่างเงี้ยเราง่วงเราก็ต้องทำหน้าแบบ ขยันอะไรเงี้ยเราเบื่อเราก็ต้องทำหน้านี่คือการแสดงทุกคนแสดงอยู่ตลอด เพียงแต่ว่า วัตถุประสงค์การแสดงก็คือต้องการให้ คนคนนั้นน่ะเชื่อเราแล้วถ้าเราทำได้ดีคือเราอินจนเราเชื่อตัวเองก่อนเขาก็เชื่อเรา
ยอดเลยเพื่อน
เนี่ยคือเราก็แสดงอยู่ตลอด แต่เพียงแต่ว่าการแสดงเราในแต่ละครั้งในวัตถุประสงค์มันต่างกันออกไป ว่าเราต้องการอะไรเพื่อการแสดงนี้ออกมา ทั้งทุกคนแสดงหมดแหละ ครูก็แสดง ตอนเรียนมหาลัยนี่แบบว่า จะมีรุ่นน้องคนหนึ่งแบบน่ารักมากเลย แล้วตอนวันเนี้ยเขาจะเดินลงบันไดมาตรงเนี้ยตอนประมาณ
โอ้
11 โมงเนี่ยเขาเลิกเรียนเขาจะเดินลงมาตรงเนี้ย เราก็ดูมุมกล้องก่อนเลยเวลาเขาเดินมาก็จะเห็น จุดที่เขาจะเห็นเราได้ชัดที่สุดตรงไหนอะไรเงี้ยพอลง
ดูมุมกล้องด้วยนะ
ทำเป็นยืนหล่อ
บันไดมาปุ๊บ
ครูรักไปยืนรอ
ไม่ได้ยืนรอรู้ว่าเขาแบบเขารักแมวมากมันจะมีแมวอีกตัวที่แบบอยู่แถวตึก
คือเขาจะลงมาจากบันไดนี้ทุกวันอ่ะ
ใช่
แล้วครูรักยืน
ไม่เฉพาะวันที่เขาเรียน
เวลาก็ไปลากไอ้แมว
แล้วก็ทำอย่างนี้
อ๋อไม่
พอสัก 10:50เราก็เตรียมไปซื้อนม UHT มาแล้ว
แล้วครูรักยืนรออยู่ใต้บันไดส่องขึ้นไป
อันนั้นโรคจิตแล้วอันนั้นเลวแล้ว
ไอ้เลว
เป็นพี่อะครับพี่
อ๋อไม่ใช่
พอเขาเดินลงมาปุ๊บเราก็หันหลังแล้วเราก็แบบ รินนมออกมาให้แมวกินอย่างเงี้ยแล้วก็ลูบหัวลูบหลังเขาก็ไม่ได้
อ๋อ
present ด้วยไงแต่รู้ไงว่าเดินลงมาตรงนี้ต้องเห็น
เขาดูอยู่แล้ว
อ๋อคือผู้รักนัดกับแมวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โหกำกับแมวเรียบร้อย ลูบหัวลูบเกาคอเอานมให้กินมันก็กินโอ้เขาก็เดินมาเขาก็เห็นเขา
ถึงชั่วโมงนั้น ถ้ามันกัดก็รักใช่ไหมครับ
รัก
แล้วก็เดินเดินมาคุย
แล้วตกลงเป็นยังไงบ้างครับ
ฮะ
เลยครับ
แล้วตกลงเป็นไงบ้างผลจากการกระทำเอานมให้แมวกิน
ก็ปล่อยแล้ว
โอ้เขาก็ดูว่าเราเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่าเฮ้ยจริงๆพี่เขาอ่อนโยนนะเว้ย
โอ้ย
ท่ามกลางการแบบโวยวายการอะไรเงี้ย แล้วพอแบบพอเราให้มันหลายๆทีป่ะ มันก็แบบเริ่มติดเราใช่ไหม
อืม
แต่เราไม่ได้รักมันไง
เริ่มเหม็นขี้หน้ามาติดผมลงไป
เวลานั่งทำรายงานอ่านหนังสืออยู่มันก็มาเค้าเคลียร์ รำคาญ แต่พอเวลาเข้ามาก็ป้อนนมป้อนนม
โคตรโหดเลย
นี่คือการแสดง
นี่คือ acting ใช่ไหมครับ
รักเรียน
acting
ใช่
คณะอะไรนะคะ รักเรียนอะไร
เรียนศึกษา
มช
ศึกษาศาสตร์
แล้วมันก็แบบมันก็ได้ผลน่ะมันก็คือการแสดงถ้าเราเชื่อมันอะไรเงี้ย
วิสาศาสตร์นี่มันเกี่ยวอะไรอะครับ
ก็เหมือนครูครับเป็นครูเรียนเพื่อไปเป็นครู
แล้วตอนนั้นครูรู้เรื่องมุมกล้องเลยเหรอคะ
ไม่ก็เราก็รู้ไงว่าอยู่ตรงไหนมันถึงจะเห็นไม่ได้แบบคำว่ามุมกล้องคือเปรียบเทียบให้ฟังบางทีแบบว่าเขาเดินลงบันไดจากตึกเนี้ย
ใช่
พอเดินลงมาปุ๊บมันต้องเห็นตรงเนี้ยมองไปตรงๆมันต้องเห็นไงมันจะเข้ามาในเฟรมเองโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ย
มิ้น
หนูก็เคยค่ะตอนแบบอยู่มีรุ่น
เอ๊ะ
พี่รู้ว่ามิ้นต้องมองพี่
พี่อะไรเงี้ยแบบว่า ก็
อ๋
นะเนี่ย
ไปทำเป็นกับเพื่อนอะไร
อ
แหละเขาเรียกมุมกล้อง
เงี้ยทำเป็นเดินผ่านอะไรเงี้ย
อืม
ทำเป็นยืนยืนยืนนานมากอ่ะยืนยืนอยู่แถวนั้น
เรียกว่าครูเรียนนิเทศไง
คุยคุย โอ๊ยแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือบางทีเราเห็นดารา เห็นนักแสดงเนี้ย สมัยยังไม่เข้าวงการเนี้ยแบบเฮ้ยใช่เปล่าเราก็จะฟอร์มเดินแซงไปแล้วก็ไปหยุดแล้วก็หันมามอง
เคยครับใช่
เพราะว่าถ้าเกิดหันไปมองเขาเต็มๆเราจะกลายเป็น
อืม
เหมือนเราไปสนใจเขาแล้วเดี๋ยวเขาเขิน
แล้วคนก็ทำอย่างนี้แล้วเราก็จะขำแบบว่าแต่ก่อนเราเป็นอย่างเงี้ย
เราเคยทำอย่างนี้นะ
จับได้อันไหน จะเดินมาวนดูผมเหรอ ตอนเราทำเนียนอย่างนี้เยอะ
แล้วกูรักเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้องสาวหรือพี่สาวที่เราคุยกันอ่ะ
อ๋อ
เป็น
ที่
พี่ครูใช่ไหมครับ
พี่กูหรอก
ไม่ค่อยได้แสดงที่จอเลยนะครับไม่ค่อยเห็นหน้าจอจอแก้ว
ข้าม
ครูมีพี่
หลังๆไปแสดงที่กุล
จอ
ดอก
โอ้โห
โอ้โห
ครูรักมีพี่หรือน้องผู้ชายคนใช่ไหมครับผมจำ
พี่ชายคนหนึ่ง
พี่ชายคนนึง
ครับ
พี่นับพี่นับ
ที่แน่ๆคือหน้าเหมือนกันมากครับผมจำได้มีสองคน
สำเนาถูกต้อง
ตกลงเป็นอะไรกันนะครับผม
เอ้า
เป็นผัวเมีย
นานๆยิงครูรักดีโอ้โหสะใจ
คุยมีความสุขได้ขนาดนี้เหรอ ยินดีด้วยเว้ย
ยิงนานๆยิงรุ่นใหญ่อะครู
รุนเฮ้ย
แล้วคุณรักเห็นเราเล่นมุกคุณรักกันมาเมื่อเช้าไหมครับ
ไม่เห็นว่ะ
อ๋อ
มุกอะไรอ่ะ
มุกแป๊กสนิทเลยครับ
หนึ่งสองสาม
อ๋อ ไม่ขำเหรอ
ตอนแรกๆก็ขำเรื่องหลังเริ่มไม่ขำ
ต้องคิดใหม่อ่ะ
แต่ตอนที่มินเล่นครูก่อนคำนะ ก็บอกว่า
คือคนดูของเรา
เนี่ยพูดต่อไปเลย1 2 3มินก็มินเป็นคนแรกมินก็พูดว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผมเลย
เมื่อเช้าคนดูของเราเป็นครูขวัญครับครูขวัญเป็นคนดูครับแต่มันก็มีที่ครูขวัญฮาก็มี
หวานมุกไปเรื่อยๆสัก100มุกอาจจะโดนสัก4มุกก็โอเคแล้ว
มุกเวสป้า
เป็นไงมุกเวสป้า
ไม่เคยฟังนะครับ เราเลย
รู้จักเวป้าเปล่าอ่ะ
เออใช่ใช่รู้จักเวสป้าเปล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
มุกพี่โน้ตป่ะพี่
แต่ก็เล่าแล้วอาจจะสนุกขึ้นนะ
แล้วใครเล่าครับ
มั้ง
ผมจะชอบพี่โน้ต ใช่ไหมครับเราครูพี่โน้ตนี่เคยทำงานด้วยกันหรือเปล่าครับ
เคยครับ
ใช่ไหมครับนี่ เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่ากระรอกมั้งใช่ไหมวิ่งวิ่งอยู่บนสายไฟ
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับมันจะเป็นแบบเป็นแก๊งแก๊งนี่แหละครับ
แก๊งสเตอร์
ว้าวุ่น เกิดทันเหรอ
สี่วรวน
ไม่แน่ใจแต่จำได้ว่ามีพี่โน้ตแล้วก็มีครูรัก
สี่จตุรเทพ
แล้วก็มี
เคยเล่นละคร เรื่องว้าวุ่นด้วยกันแล้วก็ทำละครเวทีด้วยกันก็มีแบบโน้ตมีเปิ้ลนาครมีหอยมี
เป็นแก๊ง
สัง108มงกุฎ
หน้าหอย
อะไรพวกเนี้ยกลุ่มเนี้ย ตลก
เสนาหอย
จำได้แบบแก๊งเนี้ยมีฮา
เกิดทันเหรอยุคนั้น
แหม
ท่านอย่างเนี้ย
แบบ
รายการอะไรนะ ที่มีเส
ยุทธการขยับเหงือก
ใช่แล้วการเหงือก
ใช่แล้ว
ยุทธการขยับเรือ
ชอบดู
แต่ก่อนนะขำสุดแล้ว
แต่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 
มีพี่ติ๊กพี่อรุณเนี่ยโอ้โห แล้วครูแพ้ทางพี่อรุณเนี่ยเล่นด้วยกันทีไรก็หลุดเขาตลอดขำคือแต่ก่อนเขาตลกอะตลกมากแบบ
อ๋อ
เขาหัวเราะเขามองหน้าเขาอะไรไม่ขำแบบ
แล้วพี่น้อยกับ
ขำรอเลยอะ
คุณรามนี่รุ่นเดียวกันหรือเปล่าครับ
โน้ตเป็นรุ่นน้อง
อ๋อ